สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของบทที่สามแล้วเนาะ เราจะมาดูแนวคิดและเครื่องมือด้านอุปสงค์ที่จะถูกเอามาใช้เพื่อการวิเคราะห์ในเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ก็มาดูกันตัวที่จำเป็นที่จะต้องที่เอามาทบทวนในวันนี้นะ มันก็คือ หนึ่ง ก็คือเส้นความพอใจเท่ากัน หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า indifferent curve ยังจำได้อยู่ไหมว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ไอ้ตัวเส้นความพอใจเท่ากันเนาะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า indifferent curve หรือว่าเส้น ic ที่เราเรียกกันเนี่ยนะ ก็จะอยู่บนข้อสมมุติที่สำคัญอยู่สามประการด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม มาดูข้อแรกก่อน ข้อแรกบอกว่าผู้บริโภคสามารถบอกความพอใจของตนเองได้ ในเชิงเปรียบเทียบในทุกกรณี เช่นฉันชอบสินค้าที่หนึ่งมากกว่าสินค้าที่สอง ฉันชอบบริโภคสินค้าที่หนึ่ง สามหน่วย ชอบบริโภคสินค้าที่สอง ห้าหน่วย อย่างนี้เป็นต้น คือหมายถึงว่าบอกได้ว่าแบบแผนการบริโภคของเราเนี่ย แบบไหนที่เราชอบมากกว่ากันเนาะ ก็หรือว่าชอบเท่ากันก็เป็นไปได้ ข้อสองก็คือผู้บริโภคย่อมได้ความพอใจสูงขึ้นเมื่อได้บริโภคสินค้าหรือบริการใดๆมากขึ้น หนึ่งหน่วยมากมากหน่วยขึ้น ก็คือถ้าบริโภคมากขึ้นก็จะได้รับความพอใจที่มากขึ้น ข้อสามผู้บริโภคมีความคงเส้นคงวา ถ้าชอบการบริโภคในรูปแบบ A มากกว่า B และชอบ B มากกว่า C เขาย่อมชอบ A มากกว่า C ด้วย คือไม่เปลี่ยนใจไปมานะ จะมาบอกว่าชอบ A น้อยกว่า C ไม่ได้ในเมื่อบอกว่า A เนาะมากกว่า B แล้วก็ B เนี่ยมากกว่า C ไม่ใช่ แล้วก็มาบอกว่า B เนี่ยมากกว่า C ดังนั้นเนี่ย A เนี่ยจะต้องมากกว่า B มากกว่า C หรือ A มากกว่า C ด้วย แบบนี้ อันนี้ในแง่ของชอบมากกว่านะ ไม่ได้เป็นเครื่องหมายมากกว่าเนาะ มันคือชอบนะ ด้วยลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้เส้น ic เป็นเส้นโค้งเว้าเข้าหาจุดกำเนิด ก็คือโค้งเข้าหา จุดศูนย์เนาะ จุด origin นะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาพิจารณาเนี่ย มีสิ่งไหนเป็นสำคัญมั่ง ตามจากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าชอบ A มากกว่า B แล้วก็ต้องมากกว่า C ดังนั้นเนี่ย เส้นมันจะไม่ตัดกัน หน้าตาของเส้นนอกจากจะเป็นเส้นที่โค้งเว้าเข้าหาจุดกำเนิดแล้ว เส้นที่เหนือขึ้นไป ก็จะบอกความพอใจที่มากกว่า นั่นหมายความว่าจากรูปนะคะ ไอ ซี หนึ่ง ก็ต้องน้อยกว่า ไอ ซี สอง แล้วไม่มีทางที่มันจะมี ไอ ซี สาม มาแบบนี้ กรณีนี้ไม่เกิดขึ้นเนาะ เส้น ไอ ซี ตัดกันไม่ได้ ถ้าเส้นที่เหนือกว่าบอกความพึงพอใจที่มากกว่า เวลาเราพิจารณาว่าบนเส้นเดียวกัน ถ้าดูนะ ถ้ามาดูที่ ไอ ซี หนึ่ง ก่อน ถ้าเราพิจารณาที่ ไอ ซี หนึ่ง แล้วก็ให้เป็นจุด A แล้วก็จุด B แบบนี้ เดิมเนี่ยเราบริโภคที่ A สมมุติให้ A เนี่ยบริโภค F หนึ่งหน่วย แล้วก็บริโภค M หกหน่วย ในขณะที่ B เนี่ยก็คือบริโภค F สองหน่วย แล้วก็ M สี่หน่วย เขาอยู่บนเส้นความพอใจเดียวกัน นั่นแปลว่า A และ B ที่จุด A และ B มีความพึงพอใจเท่ากัน เพราะอยู่บนเส้น ไอ ซี เดียวกัน คือ ไอ ซี หนึ่ง การที่จะเปลี่ยนจากเดิมเคยบริโภคที่ A แล้วบอกว่าโอเค งั้นเปลี่ยนสัดส่วนการบริโภค จาก หนึ่ง กับ หก F หนึ่ง M หก กลายมาเป็น F สอง M สี่ แผนการบริโภคนะ จากจุด A มายังจุด B ผู้บริโภค จะได้รับความพอใจเท่ากัน ถ้าเราเขียนในแง่ของสมการคณิตศาสตร์ มันก็จะได้ว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือเดลต้าถูกไหม เดลต้า M เมื่อเทียบกับเดลต้า F มันก็จะเป็นที่จุด A เดลต้า M เขาคือหก ถูกไหม จากหกย้ายมาเป็นสี่ ก็จะเป็นหกลบสี่ หารด้วยเดลต้า F ก็จะเป็น F ที่ A ลบด้วย F ที่ B เนาะ ก็จะเป็น F หนึ่ง ลบกับสอง ถูกไหม เอาไม่ถูกเวลาคิด ขออภัยนะ มันต้องเป็นจุดใหม่ก่อนสิเนาะ อาจารย์เขียนให้ใหม่ ขอโทษ ขอโทษ มันต้องเป็น M ที่จุด B เขียนแบบนี้ก่อนละกัน จุดใหม่นะ แล้วก็ M ที่จุด A แล้วก็ F ที่จุด B ลบด้วย F ที่จุด A แบบนี้ ขอโทษ ขอโทษ ก็จะกลายเป็น เอ็ม บี คือสี่ ลบกับหก หารด้วย หารด้วย F คือสอง ลบกับหนึ่ง นี่คือลบสอง นี่คือหนึ่ง เท่ากับลบสอง เราจะเรียกตัวลบสองเนี่ย มันคืออะไร ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่ามันคือด้วยค่าทางคณิตศาสตร์เนาะ มันบอกถึงความชัน แต่บอกความชันของเส้น ไอ ซี หนึ่ง แต่เป็นในช่วง บอกเป็นช่วงใช่ไหม ไม่ได้บอกเป็นจุดในช่วง เอ บี ซึ่งความชันตัวเนี้ย ภาษาอังกฤษนะ มันบอก มันแสดงถึงอัตราการทดแทนหน่วยสุดท้ายในการบริโภค F และ M ภาษาอังกฤษเรียกว่า marginal Rate of substitution of F ตัวย่อจะเป็น เอ็ม อาร์ ที เอฟ เอ็ม ภาษาไทยเรียกว่า อัตราการทดแทน หน่วยสุดท้าย ของ การบริโภค F และ M คือเรามีหลาย เอ็ม อาร์ มากเลยเนาะ เรามี เอ็ม อาร์ ที โอ้ อาจารย์เขียนผิด นี่ไง นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เอ็ม อาร์ เอส ขอ ขอ ขออภัย ขออภัย ผิดสองรอบแล้วเนาะ ไม่น่าให้อภัย เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เอ็ม นี่เป็นตัวอย่าง มันแปลว่า ต้องระมัดระวังมากเลยนะ ในตอนที่จะดูว่าเวลาพิจารณามันจะพิจารณาอะไรบ้าง ในแง่ของผู้บริโภคมี เอ็ม อาร์ เอส แต่ในแง่ของผู้ผลิต ที่เราเรียนไปแล้วด้านอุปทานนะ อุปทาน มันมีอะไรมั่งนะ เอ็ม อาร์ ที เอส เนาะ แล้วก็มี เอ็ม อาร์ ที ต้องไปดูนะว่าแต่ละตัวคืออะไรเสร็จแล้วพอในแง่ของอุปสงค์เนี่ยเราก็มี เอ็ม อาร์ เอส ด้วย ก็ต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจแล้วก็จำให้ได้ว่าอันไหนมันเป็นอันไหนนะคะ เป็นห่วงเด้อ จาก มีเส้นความ พึงพอใจ หรือว่าเส้น ไอ ซี แล้วเนี่ย เวลาพิจารณาดุลยภาพเนี่ย เขาเอาอะไรมาพิจารณาร่วมกัน เวลาจะดูดุลยภาพของผู้บริโภคเนี่ย มันก็คือ ก็ดูความพึงพอใจเนี่ยแหละ แต่เราจะพึงพอใจเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องพอใจ ในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าดี ก็คือต้องพิจารณาร่วมกับสตังค์ในกระเป๋าเราด้วย ก็คือเงินในกระเป๋า หรือตังที่มีก็คือเส้นงบประมาณ มันมาจาก I I ในที่นี้ก็คือรายได้นะคะ income เนาะ ถ้าเราตั้งต้นว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารายได้ของเราเนี่ย ถ้าไม่เอาไปซื้อ F ก็เอาแบ่งไปซื้อ M นี่คือการตั้งต้นนะ เงินมีแล้วก็ถูกใช้ไปซื้อ F กับซื้อ M ในราคา พี เอฟ แล้วก็ พี เอ็ม อย่างที่เห็นนะ เวลาย้ายข้างมาเนี่ย เราจะได้ลองพรูฟดูเนาะ อันนี้พอพรูฟเสร็จแล้วมันจะผิดพลาดนิดหน่อยนะ ให้แก้เป็น พี เอ็ม นะคะ อาจารย์ขอขยายความพรูฟเส้นสมการนะ จาก สามจุดหนึ่งหก มาเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ด ได้อย่างไรนะ ด้านข้าง เราตั้งต้นที่ I เท่ากับ พี เอฟ คูณกับปริมาณ F บวกกับ พี เอ็ม คูณกับปริมาณ M เวลาจะดูว่ามันจำเป็นจะต้องย้ายข้างแบบไหนอย่างไรเหมือนเดิม อาจารย์จะบอกเสมอว่าเราควรจะพิจารณาว่าเกแกนที่เราใช้เนี่ย เมื่อกี้แกนของเส้นความพึงพอใจเนี่ย มันคือสินค้า F กับ M ใช่ไหม แล้วในเนี้ยมันก็มีทั้ง F ทั้ง M เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็นเส้นหรือว่าจะวาดเส้นได้หรือว่าจะพิสูจน์ได้ด้วยทางคณิตศาสตร์เนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนย้ายข้าง M เนี่ยมาไว้ทางฝั่งซ้ายของสมการเนาะ ก็จะกลายเป็นว่า ถ้าเราหาร F เข้าไปทั้งหมดก่อน ก็จะเป็นไม่ใช่ F เฉยๆเนาะ ราคา F นะ พี เอฟ ก่อน เอา พี เอฟ ออกให้หมดก่อน เราก็จะได้ว่า ตรงนี้ตัดไปใช่ไหม แล้วก็กลับด้านเขานะ จะเป็น พี เอ็ม ส่วนด้วย พี เอฟ คูณกับ M เท่ากับ I ส่วนด้วย พี เอฟ ลบ F แล้วก็กลับด้านนะคะ ย้าย พี เอฟ ส่วน พี เอ็ม เข้าไปคูณเข้าทั้งสองฝั่งเนาะ ก็จะเป็น พี เอฟ ส่วนด้วย พี เอ็ม คูณกับ I ส่วนด้วย พี เอฟ ลบกับ พี เอฟ ส่วนด้วย พี เอ็ม คูณกับ F แบบนี้ เราก็จะได้ว่า ตัดกันออกนะ มันก็จะกลายเป็นสมการที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด นั่นแหละ ก็คือ M เท่ากับ I ส่วนด้วย พี เอ็ม ลบกับ พี เอฟ ส่วนด้วย พี เอ็ม คูณกับ F จากสมการงบประมาณเนี่ยเนาะ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าดุลยภาพของผู้บริโภคเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ที่เราได้มาเนี่ยค่ะ จาก เท่านี้เนี่ย ถ้าเอาไปวาดกราฟใช่ไหม มันหน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้นะ แล้วเราก็มี F กับ M ถูกไหม เรามีเส้น พอเราได้แบบนี้มาปุ๊บ มันบอกถึง ตรงนี้คือ สัมประสิทธิ์ข้างหน้า จะเป็นค่าความชันนะ และตัว ค่าคงที่ ก็จะเป็น จุดตัดแกน อันนี้เป็นค่าความชันของเส้น ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็คือจุดตัดแกนถูกไหม อันนี้ความรู้คณิตศาสตร์เนาะ จำไม่ได้ก็พยายามทำความเข้าใจไปนะ มันก็จะกลายเป็นว่าที่แกน M เนี่ย จุดตัดแกนจะอยู่ที่ I ส่วนด้วย พี เอ็ม แล้วก็ความชันเป็นลบถูกหรือเปล่าคะ ที่ ความชันเท่ากับ พี เอฟ ส่วนด้วย พี เอ็ม ลบกันก่อน นี่คือเส้น งบประมาณของผู้บริโภคเนาะ มานำไปสู่ ถ้าเราจับเส้น ไอ ซี มาปะกันพอดีใช่ไหม เส้น ไอ ซี เป็นเส้นโค้งแบบนี้ นี่คือ ไอ ซี หนึ่ง สมมุตินะ มันก็จะบอกได้ว่าตรงจุดเนี้ยคือแสดงถึง จันให้เป็น E แล้วกัน ก็คือดุลยภาพ ของ ผู้บริโภค ภายใต้เงื่อนไขงบประมาณ ที่มีอยู่ โอเค อ่า ค่าความชันเป็นเท่าไหร่ ค่าความชันก็คือลบ พี เอฟ ส่วน พี เอ็ม ตรงนี้แหละที่เป็นความชันตรงดุลยภาพเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ โดยที่ พี เอฟ ส่วน พี เอ็ม เนี่ย ถ้าใส่ absolute เข้าไปเนาะ มันก็จะเป็นเท่ากับอะไร เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เอ็ม เมื่อกี้เนี้ยที่เราพิสูจกันมา ของเส้นไหนก็คือของสินค้า F สินค้า M เนี่ย ก็สามารถวิเคราะห์ได้ด้วย Edward Bowley Box แต่ว่าเราไม่ต้องพิสูจน์กันในนี้ละ ให้ให้จำให้ได้เท่านี้ก็พอ ดุลยภาพของตลาดที่เกิดขึ้น อ้าว ที่ไม่พอเลย เขียนตรงไหนได้ อาจารย์ขอย่อนิดหน่อยนะคะ ขอย่อตรงนี้นิดนึงเนาะ ใส่นะ คือจริงๆตั้งใจจะเว้นที่ตรงนี้ไว้เขียนว่าดุลยภาพคืออะไร นั้นดุลยภาพที่เกิดขึ้นของผู้บริโภคนะ ดุลยภาพของผู้บริโภค ก็จะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เอ็ม อืม ตรงไหนดี ของก็จะมีหลายเส้นใช่ไหม เท่ากับ พี เอฟ ส่วนด้วย พี เอ็ม แบบนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีผู้บริโภคหลายคนในสังคมเนาะ เช่น ดุลยภาพของผู้บริโภค ของนาย A และนาย B สมมุติว่ามีสองคนนะ มันก็จะกลายเป็นว่า เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เอ็ม ของคุณ A เนี่ย ก็จะเท่ากับราคาสัมพัทธ์ของสินค้า พี เอฟ ส่วน พี เอ็ม เนี่ย อีกในหนึ่งเนี่ย ก็มันมีราคาสัมพัทธ์ปัจจัยใช่ไหม ก็คือแรงงานส่วน เอ่อ ทุนกับแรงงานใช่ไหม แต่ในกรณีนี้เนี่ย ในแง่ของผู้บริโภคเนี่ย เขาพิจารณา พี เอฟ และ พี เอ็ม เราเรียกมันว่าราคาสัมพัทธ์ของสินค้า คือศัพท์เหล่านี้เรียนมาหมดแล้วเนาะ คุณต้องทำความเข้าใจว่าในบทที่สามเนี่ย อาจจะเรียกมันว่าทบทวนนะ ก็คือทวนมาว่าไปหยิบเอามาว่าในจุลภาคเนี่ย เราเรียนอะไรไปแล้ว และถัดไปจากเนี้ย เราจะหยิบอะไรมาใช้เพื่อการวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำมันก็ อันนี้เป็นการทวนว่าตัวไหนคืออะไรอย่างไรบ้าง อย่างนี้นะ อ่ะ กลับมาต่อ มันก็ย่อมเท่ากับ เอ็ม อาร์ เอส เอฟ เอ็ม ของคุณ B นี่ นี่คือดุลยภาพ เพราะว่าในสังคมสังคมหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีผู้บริโภคหลายคนใช่ไหม ไม่ใช่คนเดียว มันก็จะต้องเท่ากันทั้งหมดแบบนี้ อ่ะ ถัดไป งั้นถ้าพูดถึงในแง่ของสังคม มันก็จะมีเส้นความพอใจเท่ากันของสังคม ตัวย่อจาก ไอ ซี เฉยๆ เพิ่ม Community มา มันก็จะเป็นเส้น ไอ ซี จาก ไอ ซี แบบนี้ใช่ไหมคะ เพิ่ม C ตัวข้างหน้าเข้าไป Community เป็น cic ก็คือเส้นความพอใจเท่ากันของสังคม ตัวเส้นความพอใจเท่ากันของสังคมเนี่ย ก็มีหน้าตา ประมาณเดียวกับเส้น ไอ ซี เนี่ยแหละ แต่เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ หนึ่งก็คือ positive positive ก็คือไปเอาของ ไอ ซี ของคุณที่คนที่หนึ่งบวกของคุณคนที่สอง บวกเข้าไป ประเทศไทยมีอะไรนะ เจ็ดสิบล้านคนก็บวกไป เจ็ดสิบล้านคนอย่างนี้นะ คนที่สามก็จะกลายเป็น cic ของสังคมแบบนี้ หรือถ้าเป็นในแง่เขาเรียกว่า normative เนาะ มันจะพิจารณาเหมือนกับ ไอ ซี ที่เราดูไปเมื่อกี้ ก็คือไม่รู้มามาจากไหนก็พิจารณาหยิบขึ้นมาเลยว่าเป็นเส้น cic โดยที่ตัว cic ดูเป็นองค์รวมจับมารวมกันนะ แล้วก็มาบอก เสร็จแล้ว แต่ไม่ได้รวมกันในแง่เอามาบวกซ้อนกันไป เส้นห้าบวกเจ็ดบวกแปดเสร็จแล้วเอามาซ้อนกันนี้นะ แต่บอกว่าสังคมหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีเส้นความพอใจของสังคมหนึ่งเส้น ซึ่งเป็นไปในลักษณะเดียวกันกับเส้นส่วนบุคคล เส้นความพอใจส่วนบุคคล งั้นหน้าตา cic เนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือเป็นสินค้า F สินค้า M แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็โค้ง แต่แทนที่จะพิจารณาในแง่ของบุคคล ก็เปลี่ยนเป็นพิจารณาในแง่ของสังคมเป็น cic หนึ่ง แล้วก็จะมีเส้น cic สองเนี่ยเหนือขึ้นไปที่แสดงความพึงพอใจที่มากกว่าเนาะ และเส้น cic จะไม่สามารถตัดกันได้ ก็จะไม่มีนะคะในกรณีที่เป็น เอ่อ cic สาม แล้วก็มาตัดกับ cic สี่ แบบนี้ กรณีนี้จะไม่เกิดขึ้นเนาะ ตัดกันไม่ได้ เพราะจะวัดกันไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ cic ที่จะถูกเอาไปใช้ แล้วโดยปกติถ้าในการวิเคราะห์ส่วนถัดไปเนี่ย เราจะใช้แบบ normative แบบนี้ ก็คือมีลักษณะเหมือนเส้น ic ส่วนบุคคลเลย แต่ว่าเป็นเส้น ic ของสังคมแทน โอเค ทั้งหมดอาจารย์ก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เราเนี่ย ทบทวนมาหมดละ ในบทถัดไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ เราจะเริ่มพิจารณา จาก ทฤษฎีของคลาสสิกไปสู่นีโอคลาสสิกในแง่ของการค้าระหว่างประเทศ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ